ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะ เอฟซีก็
เจ็ดจุดหนึ่งนี่น่าจะเป็นช่างดาวหรือเปล่า เอาวิ่งต่อไปโอ้โหนะฮะอันนี้
ก็ขณะนี้อยู่ที่งานเอ็นโ
เก้าวิคันแรก
เอ่อต
อะ
เก้าวิคันแรก
ลอ
คันนี้เหรอเอาพูดหน่อยพูดหน่อยแล้วมาไหนแล้ว
ประเทศไทย
เอ่อแว้นทานโทษนะแว้นหกหกครับทานโทษนะจำผิดมันมีตลอกับแว้นอ่า
อ่ามาดูนะครับนี่ฮะคันนี้เลยนะเอฟซี เก้าวิ รันแรกนะครับของประเทศไทย
เป็น
นะ
เก้าวิคันแรกของ
สแกนเทอร์เดียวกัน
นี่
ประเทศไทย
สำหรับโบชั้นห้านะครับ
ผมอยู่กับใครอยู่ดิ บอกหน่อยเลย
ช่างนินช่างนินครับ
ช่างดินที่ไหนฮะ
ช่างนินปาลัก
ทางบ้านนะครับส่งหัวใจมารัวเลยนะจังหวะนี้
ฮะอำเภอ จังหวัด
แรกกับทีมแพ้
ปานาเละจังหวัดปัตตานี
ไปเอาโอเคนะฮะก็วันนี้นะครับ
ช่างภาพ live streaming ของเรานะครับ โดยที่งานฝ่ายจัดนะครับเอ็นจีโอนะฮะลงทุนนะฮะ
เมื่อวานผมไม่ได้ดูนะครับอันนี้คือเท่าไหร่นะคันนี้ เก้าวิเหรอ
เก้าวิคันแรก
เก้าวิครั้งแรกในประเทศไทยนะบัง
คัดสรร ช่างภาพที่ดีที่สุด
เก้าวิคันแรกของประเทศไทย
นะในการ live streaming เกี่ยวกับ
สุดยอด นะฮะ กับนะช่างแหบบางใหญ่
วงการรถซิ่งรถแข่ง นะได้ใช้ทีมงานนี้เลย
เป็นเค อาร์ Open
อ๋อ
ช่างร้อยสิบโลเค
เป็นมืออาชีพจริงจาก
อาร์ Open ช่างร้อยสิบโล
กล้องต่างๆนะครับคุณภาพกล้องรวมถึงคุณภาพของบุคลากร
โอ้โห นะ
ครับ
ถือว่าเป็นมืออาชีพนะฮะ
เป็น เอ้ายังไงนะเค
แล้วก็คณะกรรมการฝ่ายจัด
อาร์ ไอพ่นนะ
ก็คือคณะกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยก็คือชุดของ
เค อาร์ Open ช่างร้อยสิบโลครับ
โอเคคันแรก
ปามี่ครับถือว่าเป็นชุดที่จัด
ของประเทศนะครับที่ได้รับความ
ที่สุดแล้วนะฮะ
อ่านี่ฮะ
ชุดนี้ก็คือท็อปที่สุดของนี่แหละครับแล้วก็ run แรกครับหมายเลขสี่ศูนย์สี่ครับ
พี่เขานะ ชื่อนี้เลยนะฮะเสียเจ้าของก็มาด้วยตัวเองนะโอ้โหดูนะ
เลยเวลาครบแล้วครับ
สุดยอดครับ
ก็คือตัดสิทธิ์ run แรกเลยครับ นี่ฮะกรรมการเรา ได้ทำข้อตกลง
ก็ในงานเอ็น
ในตอนประชุมเรียบร้อยแล้วครับ
จี โอนะ
ก็เป็นไอ้ตัวแทนภาคใต้ อย่าลืมติดตามเฟซบุ๊กน้าแหบบางใหญ่
แต่ว่าสงขลาอย่างเดียวต้องคอยไม่ได้ไปเพราะมันไกลเกิน
เฟซบุ๊กน้าแหบบางใหญ่
อาเทบอกหน่อยแล้ว
ก็เฟซบุ๊กน้าแหบบางใหญ่
เอานี่นะฮะตาม Facebook เลยนะฮะอย่าลืมติดตามด้วยนะฮะเนี่ย เด้การันตีเลยนะ เอฟ ซี เก้าวิคันแรกเห็นนะครับประเทศไทยนะครับชุดแรกคันแรกนะฮะสุดยอดทำได้ไงนะ เอฟ ซี เป็นรถ touring นะ นี่ แกใช้สูตรนะนี่ เอส เอ อาร์ นะฮะ
สี่ศูนย์ห้า ครับ หมายเลข สี่ศูนย์ห้า
สุดยอดครับเหลือเชื่อครับกับคันนี้นะ เอฟ ซี
สี่ศูนย์ห้า ครับเนื่องด้วยรถหมายเลขสี่ศูนย์สี่โดน disqualify ใน run แรกนะฮะ เนื่องจากคนขับไม่เข้าแข่งนะครับตามกติกาที่ตกลงประชุมกันไว้แล้วนะฮะโดยหัวหน้ากรรมการฝ่ายจัดคือพี่ปาล์มนะครับ
ใช่ ครับ
ชัดเจนนะฮะว่าคือถึงเวลาแล้วเลยเวลาแล้วไม่มานะครับก็ถือว่า disqualify run แรกไปเพราะฉะนั้นครับรถที่ qualify เมื่อวานนี้เป็นอันดับที่สามก็เข้าวิ่งต่อนะก็จะเป็นบางยาวอาราธิวาสนะครับ
นะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะนี่ช่างแหบนะฮะ
วิ่งต่อนะครับ นะและต่อไปก็จะเป็นหมายเลขสี่สองนะครับคุณท้องแล้วก็สี่สามครับพี่ตา
บางใหญ่นะฮะสุดยอดเลยนะครับ กับผลงานของท่านนะครับ
นะ
ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเดินเวลา run ขึ้นไปเรื่อยๆนักแข่งยังไม่มาหรือรถยังไม่มาเราก็ตัดสิทธิ์
เอฟซี ในเพจใน YouTube ใน Facebook นะฮะ แชร์กันไปนะฮะ
ตัดสิทธิ์ตลอดนะ
run แรกแล้ววน
สองนาทีฮะ
วนกลับไป run ที่สองทีนี้ถ้าไม่มาอีก
ใช่ครับ
ช่องอะไรของพี่ช่องอะไรอ่ะ
นี่
ไม่ผมออฟไลน์อยู่สัญญาณไม่มา
บางยาวทิ้งเลยนะครับ
Channel RL
สบายเลย
โอ้โหที่หนึ่งเลยครับรถพร้อมคนพร้อมทีมงานพร้อม
เข้าไปยัง Channel RL
เข้าแข่งตรงเวลา
ครับ
จบเลยครับ
ถูกต้องนะฮะ
นี่นะ
เอ่อเราจะเดินเวลาทุกสองนาทีนะครับทุกๆสองนาที
ครับ
ก็ได้
นะฮะที่ไม่มีรถเข้าแข่งนะครับ
เดี๋ยวจะแจ้งจากทางโฆษกแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากนะฮะ
เดี๋ยวผมจะเดินเวลาให้
อันนั้นอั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 นข้างบนสุดอะ โอเค
สวัสดีแฟนๆทางบ้านด้วยนะตอนนี้แชร์กันเยอะแล้วนะครับขอบคุณมากนะฮะ
ใช่ใช่ อ่าอ่า
อ๋อพี่ไลฟ์ในเพจใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่อันนี้แต่ว่าบางทีใน YouTube บางทีแบบ คือเน็ตไม่มาก็ออฟไลน์ไปก่อน ถ้าเป็นลงทีหลังนะครับ เอฟ ซี
มาแล้วครับทีมงานจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นักสู้แห่งโรงรามัน บางยาวนราธิวาสนางยาวโมดิฟาย กำนันฟู
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับช่างนะฮะ
เข้าสู่แดงสายสี่ครับ
แต่การงานแข่งขันในสนามนะครับก็คืองาน
ขับขี่โดยสจป่าไร่
เอ็น จี โอเป็นงานที่นะครับ
ช่างเฟรมปัตตานีครับ
โชว์ความสามารถนะครับ แล้วก็ speed เร็วที่สุดในในประเทศไทยนะเอฟ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ซี และเป็นต้นแบบที่ทั่วประเทศที่จะรับในการแข่งขันด้วยนะครับเอฟซี
เร่งมือหน่อยนะฮะบังนะฮะตอนนี้
ขอบคุณนะครับที่ติดตาม
นี่ฮะ
อ่ะ งาน เอ็น จี โอ วันนี้นะครับสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับแต่ว่าทำสถิติกันเยอะนะครับ
รันแรกของวัน หกสิบหกชักห้า
เอฟ ซีก็อย่าลืมฝากติดตามเอ็นจีโอ
รถหมายเลขสี่ศูนย์ห้า
ด้วยนะครับแล้วก็สงขลาสปีดเวย์แล้วก็ช่างแหบนะฮะ
มอเตอร์ไซค์ number four
บางใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
zero five.
เอฟ ซี